เกิดอะไรขึ้น พิธีกรและนางแบบชื่อดังของวงการ ลุกขึ้นมาขนของมีค่าไม่ว่าจะเป็นเพชรพลอยทอง รวมถึงบ้านและรถเข้าธนาคารและโรงจำนำ ช่วงนี้คงเรียกได้ว่าเป็นช่วงมรสุมถาโถมเลยก็ว่าได้ สำหรับพิธีกรและนางแบบชื่อดังอย่างแอนนา วรินทร์หรือรู้จักกันในชื่อแอนนาทีวีพูที่ตอนนี้เจ้าตัวก็เจอเพจดังออกมาแฉ พฤติกรรมโกงค่ากล่องสุ่มทองทำเอาหลายคนช็อกเพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งไปทุบหน้าใหม่ เพื่อบำบัดความเครียดจากปัญหารุมเร้า แอนนาไลฟ์สดชี้แจง หลังจากประเด็นนี้ถูกพูดถึงในวงกว้าง เมื่อเจ้าตัวทราบข่าวก็ได้ออกมาชี้แจงกระทันหัน ผ่านไลฟ์สด โดยแอนนาได้เผยว่า ยืนยันเป็นเรื่องจริงแต่ความเสียหายไม่ถึง สองร้อย ล้านอย่างที่เป็นข่าว และผู้เสียหายที่อยู่ใน Open Chat แค่ ห้าสิบถึงหกสิบ คน ตอนนี้กำลังทยอยเคลียร์ใกล้หมดแล้ว ส่วนตัวรู้แล้วว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว เรื่องนี้มาจากการวางแผนธุรกิจผิดพลาด พร้อมสู้และเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น ยืนยันไม่ได้หนีและไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้น แอนนาเผยปีนี้ดวงชงหนักมาก และหลังจากที่เจ้าตัวออกมาชี้แจงประเด็นโกงกล่องสุ่มไปแล้ว ล่าสุดแอนนา ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยได้เผยให้แฟนๆทราบว่าปีนี้ถือเป็นอีกปีที่ดวงชงหนัก ซึ่งแอนนาได้เขียนข้อความว่า ปีนี้ชงหนักหมอดูบอกไม่ถูกกับทอง เพชรพลอยบ้านรถเลยแก้ชงแป๊บ ขายบ้างฝากธนาคารดูแลบ้าง ใครไม่น่ารักไปอยู่กับโรงจำนำนะคะ ดาวย้ายค่อยกลับมาใหม่ ซึ่งแฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิสู้ๆค่ะ จุลภาค สู้ๆๆนะครับ แม่แอนนาเก่งอยู่แล้ว พาไปเที่ยวหลายที่เลยนะคะ ขอให้ได้ไปรับน้องกลับไวๆนะคะ แม่แอนนา ของนอกกายค่ะ หาเอาใหม่ได้เมื่อพร้อมค่ะ คุณแอนนา สู้ๆนะคะ จุลภาค สู้นะคะ คุณแอนนาเดียวก็ดีขึ้นค่ะ ไม่เป็นไร ของนอกกายหาใหม่ได้ฉันขออวยพรให้เธอรวยๆปังๆกว่าเดิมเงินทองไหลมาเทมา